สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน map Five Nights TD และวันนี้ map Five Nights TD ได้มีการอัปเกรดตัวละครใหม่นะครับ เป็นตัวละครนี้เลยตัว Exclusive Nightguard Afton นะครับ เป็นตัวต้นเกมนะอันนี้ โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูตัวละครนี้กันนะครับ แล้วก็ในส่วนของอัปเดตนะครับ มันมีนี่เลยฮะ ทีมนะฮะ สามารถตั้งทีมได้แล้วนะครับ ในทั้งหมดมี 1 2 3 4 4 ทีมนะครับ สามารถตั้งได้เลยนะครับ ก็ถ้าตั้งแล้วก็สามารถจะกดติดตั้ง เอ้ย ไม่ใช่สิ กดชุดก่อนนะฮะ แล้วก็ถ้าจะใส่ก็กดติดตั้ง ตามนี้เลยฮะ มันจะทำให้เราเปลี่ยนทีมได้ง่ายขึ้นนะครับ reset ไป โอเค แล้วก็จะมีในส่วนของกล่อง เอเลสใหม่นะครับ เป็นกล่องตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายแล้วก็เปิดให้ท้ายคลิปสักนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้รู้ว่าด้านในมีอะไรนะครับ ไปครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวละครใหม่กันก่อนนะครับ Nightguard Afton นะครับ ไป เราจะไปลง เอเลสนะครับ เพื่อดูประสิทธิภาพของตัวละครใหม่นะครับ ซึ่งตัว Nightguard Afton นะครับ มีความสามารถก็คือ Clone AV Slow นะครับ บวกเหมือนจะเป็น potion นะครับ อันนี้ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ ไอ้ตรงด้านหลังนี้ ผมไม่เคยเห็นนะ อันนี้ ไหนดูซิ ความสามารถแปลเป็นไทย ได้ว่าอย่างไร โอเคครับ ชื่อความสามารถนะครับ กลัวมีผลทำให้ศัตรูช้าลง 40% และสร้างความเสียหายเป็น damage เหมือนจะเป็นพิษนะครับ 50% โอ้เยอะเลยนะ 50% เนี่ย ถือว่าค่อนข้างใช้ได้ แสดงว่าไอ้ตรงนี้นะครับคือ damage พิษนะ เหมือนถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะคล้ายๆกับตัวแมงเกิลนะครับ แมงเกิลของภาค 4 นะ อันนี้ผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันจะคล้ายๆกันนะครับ โอเค น่าจะมีแค่นี้นะครับ ในส่วนของข้อมูลเราไปลุยกันในเกมกันดีกว่านะครับ โอเค ลืมบอกไปนะครับ คลิปก่อนนะครับที่ผมลงไปในแบบเป็นทีมมนุษย์ทั้งทีมนะครับ อันนี้จะเป็นทีมมนุษย์แท้ๆมากกว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับผมได้เซตมนุษย์ทั้งเซตเลยนะ อันนี้ทั้งหมดมี 6 ตัวเป็นมนุษย์หมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีเทพในมนุษย์อยู่ 1 ตัวนะฮะ และแน่นอนหลังจากผมจัดทีมนี้เสร็จก็ได้เห็นความชิบหายครับ ซึ่งตัวต้นเกมมันเยอะเกินไปครับ เนี่ยต้นเกมหมดเลยเนี่ย มีสกอตตัวเดียวครับที่ท้ายเกม เอ้ยกลางเกมกับท้ายเกมนะครับ ที่เหลือเป็น ต้นเกมหมดเลยนะครับเดี๋ยวไปดูในเกมจริงกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงโอเคไปกันครับเป็นคืนที่ผมใช้ฟาร์มตลอดเลยนะฟาร์มพวกเหรียญเนี่ย โอเคเพราะว่ามันค่อนข้างแบบ ไม่ยากจนเกินไปนะครับคืน5มันทางบอสมันสั้นนะครับมันเลยค่อนข้างเล่นยาก โอเคเดี๋ยวผมจะพาไป ลง ผมพาไปลงในโหมดนรกเลยก็ได้นะครับผมว่าน่าจะไหวอยู่เพราะมีโฟนกายนะแต่ผมจะลงตัวต้นเกมเป็นตัวใหม่เลย โอเคมา ดูซิวางไปสัก3ตัวนะฮะ ปึ๊บโอ้ยแหลกมากเอฟเฟกต์ อุ้ยตีเข้าอยู่นะเดี๋ยวผมขออัพก่อนนะฮะ เฮ้ยมีติด slow ด้วยโอเค slow 40ฮะ เอ้ยเอ้ยนิดเดียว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 ติดพิษติดพิษโอ้ไม่ทัน <laughs> โอเคเดี๋ยว โอ้สกอตมาช่วยก่อน ไม่ไหวไม่ไหว เอาสกอตมาก่อนโอเคสกอต โอเคตะกี้เห็นไหมฮะมันติด slow แล้วก็เหมือนจะมีอาการ ติดพิษด้วยนะครับเมื่อกี้ โอ้โหเลื่อนรถหวบเดี๋ยวผมขออันนี้ก่อนนะ skip wave ไปเลย ครับ โอเค ค่อนข้างใช้เป็นตัวต้นเกมน่าจะ พอๆกับทานิสสปินบอนนี่หรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะ ผมยังไม่ได้เอาไปเปรียบเทียบกันเลยเนี่ย เดี๋ยวผมขอลงตัวก่อนนะฮะ damage up สุดของ Nightguard นะครับ จะอยู่ที่ 675 ระยะ 37.5 และ cooldown 0.8 นะครับใน buff ของฝันร้ายนะครับ โอเค เพราะงั้นเราก็ จะ มาดูกันว่าจะไปถึง wave ไหนนะครับโอ้เอฟเฟกต์เป็นสีดำๆนะโอ้เหมือนของ สปริงแท็บนะครับแต่ว่า ของสปริงแท็บเหมือนมันจะเป็นสีแดงนะครับแต่อันนี้มันเป็นสีดำๆนะอันนี้ โอเค โอเค ตอนนี้ผมวางตัวน่าจะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของทีมที่เน้นมนุษย์นะครับ ว่าจะไป ได้ถึงกี่ wave นะครับ โอเค เดี๋ยวผมอัพสกอต wave สุดท้ายก่อนนะครับ โอเค ก็ตอนนี้ก็น่าจะอัพหมดทุกตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปดูกันดีกว่านะครับ ไปฮะ โอเค ตอนนี้บอสมาแล้วนะครับ ผมขอ skip ไม่ใช่ skip สิ ปิด skip wave ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ปิดผมว่า น่าจะเคลียร์ไม่หมด น่าจะตายก่อนนะครับ มันจะไวเกินไป เดี๋ยวมันจะไวเกินไปฮะ แต่ถึง ปิดผมก็คิดว่าอาจจะ ไม่ตายก็ได้นะ บอสอาจจะไม่ตายก็ได้นะเนี่ย เดี๋ยวมาลองดูกันนะฮะว่าบอสจะตายหรือเปล่านะฮะ อันนี้คือปิด skip wave แล้วเนาะ โห ครึ่งนึงครึ่งนึงครึ่งนึง เอ๊ะไอติดพิษ 50% เนี่ยมันยังทำ damage กับบอสได้อยู่ใช่ไหมเนี่ย เริ่มสงสัยแล้วสิทำไม มันลดแปลกๆ มันลดเหมือนไม่ค่อยมี damage เหมือน damage ส่วนใหญ่มาจากสกอต เฮ้ ดูสิจะตายไหมเนาะ 3แล้ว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 นิดเดียวนิดเดียว2แล้ว2แล้ว2 2แล้ว2แล้ว2แล้วฮะ2แล้วฮะ2แล้วฮะ1แล้วฮะ1แล้วฮะ1แล้วฮะจังหวะนี้จังหวะนี้นิดนึงนิดนึงนิดนึงอีกนิดนึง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 ทีเดียวทีเดียวสกัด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  สกัด อุ้ย โอ้โห โอเค ได้แค่นี้ก็สุดยอดแล้วครับผมว่าน่าจะไปต่อไม่ได้แล้ว โอเคครับเอ้ยทำไมมันตัวเล็กจัง อ๋อโอเคปกติเนาะโอเค กล่องในส่วนของ e n l e s นะครับก็จะเป็นกล่องนี้ กล่องนะครับมันมีชื่อว่า Titanic Present นะครับผมไปแปลใน Google Translate มานะครับมันอ่านว่าอย่างนี้นะโอเคมาตัวแรกที่ออกมาเดี๋ยวผมจะลองเปิดดูนะว่ามันจะได้ตัวอะไร เฮ้ มันชื่อว่า Odd Mandit Endo นะครับ โอเคน่าจะเป็น ใช่จริงด้วยโอเค ผมคิดว่าด้านในนะครับน่าจะเป็นบอนนี่นะเดี๋ยวผมจะไปลองเปิดหาดูนะครับ แล้วก็อีกเรื่องที่อยากจะบอกฮะ
เจอกัน100กล่องฮะ
โอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกัน part หน้า บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ